ค่อยกินเท่าไหร่
อ่า
มันจะเอาจมูกมันโกยขึ้นโกยขึ้นเดี๋ยวมันก็เหียทิ้งอย่างเงี้ย
โอ้เป็นคำพูดที่ดีมากเลยครับ
<laughs> แบบนั้น
ถูกต้องครับ
ให้มันกินแบบนี้
คือถ้ามีรางอาหารเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ตกจากรางอาหารนี่มันจะไม่กินเลย
ยังไม่กินเลยแบบนั้น
อ่าใช่แต่ถ้าวางกับพื้นแบบนี้เนาะ
เออ
มึงจะโกยไปไหนมันก็อยู่บนพื้นเหมือนเดิมเนาะ
เออมันก็อยู่บนพื้นเหมือนเดิมแหละมันก็ต้องกิน <laughs> มันก็ต้องกินตลอด
เออ <laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อ่าเป็นคำพูดที่ฉลาดมากเลยครับคุณอา คุณอาจบปไหนมไหน
โอ้ยไม่ได้เรียนเลย ไม่ตัวหรอกไม่ได้เรียน
แล้วประสบการณ์ทำไมดีมากครับ
ก็เห็นไปก็เห็นเขาเลี้ยงอย่างเนี้ยก็ไปถามเขาแบบเวลาไปอบรมอะไรอย่างนี้ก็ไปถามเขาเขาก็บอกว่าเออเลี้ยงงัวอย่างนั้นอย่างนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันอ้วนอย่างนี้เนี่ยก็แดดร้อนต้องเอาเขาร่ม
ครับผม อันนี้คือตอนเช้าปุ๊บ3 โมงค่อยเอาออก
3 โมงเอาออก
แล้วตอนเที่ยงยังไงต่อทีนี้
ตอนเที่ยงก็แทะเที่ยงเอาเขาเลยเขาคอกเลย
เขาคอก
เออเขาแบบนี้แหละ
แล้วทำยังไง
ก็เอาเพื่องให้กิน
ให้กินฟางในคอกนะ
เออ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายล่ะ
เออ ต้นใบก็กินอย่างนี้แหละไม่ต้องให้กินหญ้ากินหญ้าแค่กระสอบหนึ่งพอจบ
หญ้ากระสอบหนึ่ง
หญ้ากระสอบหนึ่ง
วัว3 ตัว
งัวสามตัวสี่ตัวนู่น
ตัวเท่าหมูเท่าอันนี้เลยนะ
ตัวเล็ก ใช่
<laughs> ทำไมให้กินน้อยจังเลย
อย่าให้กินเยอะให้กินฟางเยอะๆแล้วมันกินน้ำอย่างนั้น
อ๋อ เราเน้นฟาง
เออเน้นฟางมัน
ไม่เน้นหญ้า
ไม่เน้นหญ้า
กระสอบหนึ่งนิดเดียวนะ
กระสอบนึงก็นิดเดียวเนี่ย
อ๋อ อันนี้ สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับนี่
ชื่อคุณแม่สมจิตค่ะ
คุณแม่สมจิตนะ
ค่ะ
นอนอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
นอนอยู่ที่นี่ค่ะ
นอนตรงนี้นะ
ค่ะ
วัวนอนอยู่ขวามือ
ค่ะ
กลางคืนเคยเห็นมันแอบมันคุยกันบ้างไหมวัวเนี่ย
เคย
กลางคืนมันทำยังไงบ้างวัวที่นี่
ในกลางคืนอันเห็นไหมนั่นมันก็คุยกันเหมือนคนนี่แหละ
อ๋อ โอ้โห อันนี้วัวหรือหมูครับนี่ ทำไมเลี้ยงได้ดีจริงเลยครับนี่
<laughs> มันก็เลี้ยงแบบว่ามันก็ต้องดูแลเขาเหมือนกับดูแลคนนี่แหละแบบนั้นต้องหาให้เขากินแบบว่าอย่าให้มันร้อนอย่าให้มันหนาวอย่างนี้อย่าให้ยุงกัดมันอย่างนี้ทำเหมือนอย่างนี้
โอ้โห
ให้เขาอยู่มีความสุขเหมือนคนนี่แหละ
เป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
ให้เขาอยู่สบาย
ค่ะ
ไม่มียุงไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
วัวนี่ได้ขี้บ้างไหมนี่หรือว่ายังไง
เอาแล้วงัวที่ไหนจะไม่ขี้ขนาดคนมันยังขี้เลย
ไหนแล้วขี้มันอยู่ไหนหมดครับนี่
<laughs> ขี้มันตอนเช้าต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวมันจะเป็นแบบมันเลงแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
เออ เขาต้องทำความสะอาดให้เหมือนคนนี่แหละอย่าให้มันเลงให้อะไรมาตอมมายุ่งแบบนั้นเดี๋ยวมันจะกัดแล้วมันจะเป็นโรคอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห กินก็ดี
กินก็ดีอยู่สบาย
อยู่สบาย ไอ้เรื่องขี้เนี่ย ดูที่ไหนมาถึงอยากเอาขี้ออก
ดูที่ไหนมาก็ดูในโทรศัพท์แบบว่าเอ๊ะเห็นเขาเลี้ยงงัวยังไงว่าจะดีอย่างนั้นน่ะ
อ่า
เห็นเขาเลี้ยงก็ดูทีนี้ก็เออเห็นเขาทำก็เห็นเขาทำว่าเอาออกตอนเช้าต้องลุกขึ้นเอาออกให้มันสะอาดอย่างนั้น
ครับผม
อย่าให้งัวมันเป็นโรคเป็นอะไรอย่าให้มันมีแมืลงมีอะไรแล้วก็ต้องมีทำกางมุ้งให้เขาอย่างเนี้ยอย่าให้มียุงมีแมลงมาตอมมาเกี่ยวอย่างเนี้ย
อ ม ครับผม อันนี้คือฟางให้กินเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ฟางบนพื้นแบบนี้เลย โอ้ผมว่าดีมากเลยนะ
มันพืชแบบนี้แหละ
ไม่ต้องมีรางอาหารด้วยอ๋อ
ให้กิน ไม่ต้องมีให้กินอย่างนี้
ครับผมแล้วตอนเช้ามาให้กินอะไรครับที่นี่
ตอนเช้ามาก็ต้องให้กินฟางก่อนแล้วก็ค่อยออกไปมัดให้กินหญ้าพอมันร้อนแดดเขาเอาเข้าร่มอย่างนั้น
อืม แสดงว่าวัวไม่ได้ชอบแดด
ไม่ชอบ งัวตัวใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ชอบหรอกถ้าแดดถูกมันบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นไข้อย่างนั้น
อ๋อ
แบบนั้น
ครับผม คือหญ้ากับฟางนะ
ใช่
โอ้โหดูสิครับอันนี้ท้องไหม
งัวเหรอ
ครับผม
ยังไม่ท้องเลยเนี่ย
แต่มันอ้วนอย่างนี้เลยนะ
มันอ้วนอย่างนี้แหละ
<laughs> ไหนถุงหัวอาหารอยู่ไหน
<laughs> ไม่มีไม่ได้ให้กินหัวอาหารให้กินแบบนี้แหละธรรมชาติ
ถุงรำอยู่ไหน
ถุงรำก็ไม่มีไม่ได้ให้กินรำ
ขวดกากน้ำตาล
ให้กินแค่กากน้ำตาลแค่นั้นแหละ
ให้ตอนไหนบ้างครับกากน้ำตาล
กากน้ำตาลก็ให้กินตอนเช้า ให้กินตอนเช้าอย่างเงี้ย
อืม ลงทุนไหมกากน้ำตาล
มันก็ไม่ลงทุนหรอกบอกว่ากะลอนหนึ่งมันก็ได้กินหลายวันอยู่
ครับผม
อย่างนั้น
แสดงว่าเราลงทุนถูกที่นะไม่ได้ลงทุนแบบว่าเกินตัวเนาะ
เออ เออ
ครับผม วัวอ้วนๆแบบเนี้ยผมว่าในฮ้อยอย่ามาถามไม่รู้จะถามยังไงแล้วใช่ไหม
ใช่
เขามาขอซื้อที่ไหนบ้างครับ
นี่แหละไอ้ตัวแดงเนี่ย
เท่าไหร่
เขาก็ถามอยู่เขาอยากได้แต่เขาบอกว่าถ้าว่างัวมีราคาเซนหนึ่งเขาก็กล้าซื้อเขาว่าอย่างเงี้ย
โอ้โห
แต่ต้
นายฮ้อยพูดอย่างนี้เลยนะ
นนี้มันงัวมันไม่มีราคา
เขาตีให้เท่าไหร่ครับได้
เขาตีให้แค่ 80,000เนี่ย
ตอนนี้นะ
ตอนนี้เขาตีให้
ตอนที่ไม่มีราคาขนาดนี้นะโอ้โห เพราะอะไรเขาถึงกล้าให้ตั้ง80,000ครับคุณอา
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็เพราะก็เห็นมันตัวใหญ่อย่างนั้นมั้งที่สืมราคาของเขาอย่างนั้น
อ ม ครับผมโอ้โหผู้ชมครับ วัวของคุณอาก็ ผมยอมรับจริงๆนะว่าเลี้ยงได้ดีจริงๆนะ
ต้องเลี้ยงให้ถูกให้กินน้ำให้ถูกเวลาอย่างนั้น
ทำไมถึงว่าต้องให้กินน้ำให้ถูกเวลาครับ
ให้ถูกถ้ากินน้ำถูกเวลางัวมันจะอ้วนให้มันตรงกับเวลาหาให้กินเฟืองกินหญ้าอย่างนั้นก็ให้ตรงกับเวลาของเขา
เช้ามาเนี่ยเวลาไหนให้กินอะไรบ้างครับ
เช้ามาเนี่ยตื่นเช้าต้องให้กินเฟืองในประมาณ3 โมงอย่าเอางัวออกเร็ว
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันมีน้ำค้างแล้วมันจะมีแบบว่าในทุ่งนาเขาฉีดยาขายหญ้าคาอะไรมันจะมีเชื้อโรคอย่างนั้น
อื มครับผม
แล้วเขาจะให้มันน้ำค้างมันแห้งก่อนค่อยเอางัวออกให้กิน
อ่า ครับผมอันนี้เยี่ยมมากเลยนะ
อย่างนั้น เขาก็ให้งัวออกให้กินหญ้ากินอะไรพอแดดร้อนต้องเอาเข้าร่ม
อันนี้คือตอนเช้าปุ๊บ3 โมงค่อยเอาออก
3 โมงเอาออก
แล้วตอนเที่ยงยังไงต่อทีนี้
ตอนเที่ยงก็แทะเที่ยงเอาเข้าเลยเข้าคอกเลย
เข้าคอก
เข้าแบบนี้แหละ
แล้วทำยังไง
ก็เอาเพื่องให้กิน
ให้กินฟางในคอกนะ ตอนเที่ยงตอนบ่ายล่ะ
ต้นใบก็กินอย่างนี้แหละไม่ต้องให้กินหญ้ากินหญ้าแค่กระสอบหนึ่งพอ จบ
หญ้ากระสอบหนึ่ง
หญ้ากระสอบหนึ่ง
วัว3 ตัว
งัว3 ตัว 4 ตัวนู่น
ตัวเท่าหมูเท่าอันนี้เลยนะ
ใช่
<laughs> ทำไมให้กินน้อยจังเลย
อย่าให้กินเยอะให้กินฟางเยอะๆแล้วมันกินน้ำอย่างนั้น
อ๋อเราเน้นฟาง
เน้นฟางมัน
ไม่เน้นหญ้า
ไม่เน้นหญ้า
กระสอบหนึ่งนิดเดียวนะ
กระสอบนึงก็นิดเดียวเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือตอนเที่ยงนี่กินฟาง ตอนบ่ายกินฟาง ตอนเย็นนะครับ ทีนี้สำคัญมาก
ตอนเย็นต้องนั่นน่ะ กากน้ำตาลน่ะ
โรย
กากน้ำตาลแล้วก็กล้วยให้กิน
โอ้โห กินกล้วยด้วย
กินกล้วยด้วย
แล้วหญ้าสดตอนไหนครับทีนี้
หญ้าสดต้องให้กินแบบว่าตอนจะเอาเข้าร่มอย่างนี้ให้กินหญ้าสดก่อนกระสอบหนึ่งอย่างนี้
ช่วงไหนเช้าเที่ยงเย็น
ให้กินแค่ตอนเที่ยง
บ่าย ตอนเที่ยง
เพราะว่าเอาออกไปลามแล้วให้กินแค่ตอนเที่ยง
อ๋อ
อย่างนั้น
พอเย็นมานี่ก็คือยางผสม เอ้ยหญ้าไอ้ฟางผสมกากน้ำตาล
ใช่
ครับผม โอ้ ผมว่า จัดการเป็นระบบมากเลยนะ แล้วน้ำล่ะ ช่วงไหนบ้างครับ
แต่น้ำต้องเอาไว้ประจำอย่างนี้มันกินตลอด
อืม
เพราะว่ามันกินฟางมันต้องกินน้ำตลอดอย่างนั้น
ทำไมถึงบอกว่ากินฟางต้องกินน้ำตลอดครับ
เพราะว่ามันหิวน้ำบ่อย
อ่า มันหิวน้ำบ่อย
หิวน้ำบ่อย
ครับผม วัวได้ซื้อมาไหมเนี่ย
ไม่ได้ซื้องัวเจ้าของเลย
เพาะจากวัวพื้นบ้านเหรอ
มืองัวพื้นบ้าน
โอ้โห เพาะได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
แต่ตัวแม่มันไม่ใหญ่หรอกตัวขนาดนั้นน่ะตัวแม่มันเลยทีนี้ก็ผสมเอาที่ผสมเทียมเอา
อืม ครับ
จะเอาตัวใหญ่ขนาดไหนก็เลือกเอาจะเอาพันธุ์ไหนก็เลือกืเอาอย่างนั้น
อ มครับผม ผมว่าคุณอานี่จัดการดีมากนะ
แต่อย่าให้มีนะเนี่ย แต่ตอนเช้าต้องเอาออกอย่าให้มันมีขี้มีอะไรอยู่
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีแมลงมาตอมอย่างนั้นื
อ ม สำคัญเลยเนาะผมว่า ขนาดไอ้ตัวนั้นนะ มันอยู่เหมือนอยู่ค่ายลูกเสือเลยนะ
ใช่
ไอ้ตัวนี้นะ
นั่นแหละตัวนั้น
<laughs> ให้พาผมมาดูหน่อย
ตัวนั้น
ครับผม
ตัวนั้นเอามาใหม่เนี่ย
เอามาใหม่
เอามาใหม่
ได้กี่วันนี่
เอามาเพิ่งได้10 วันเองเนี่ย
ทำดีมากเลย สูตรเดิมเลยนะ
สูตรเดิม
<laughs> ไอ้อยู่เหมือนค่ายลูกเสือเลยนะ
<laughs> สูตรเดิมมันเอามาใหม่เอามาได้10 วันเองแต่ก่อนมันผอมกว่านี้
อ่า
นี่
ซื้อมาเหรอ
ซื้อมาแค่
เท่าไหร่ครับ
8,000 เอง
อ๋อ ทำไมถึงได้ซื้อวัวช่วงราคาถูก
ซื้อเอาไว้เลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเดี๋ยวจะ อันนั้นให้มันอ้วนอ้วนแล้วก็ค่อยปล่อย
ๆโอ้คำพูดนี้ดีมากนะ จะทำให้อ้วนก่อน
ทำให้อ้วนก่อนค่อยปล่อยออกไปอย่างนั้นื
อ ม 8,000 คุณอาไม่ได้ต้องซื้อหัวอาหารรำนะ
ไม่ได้ซื้อ
จะอัดยังไงให้มันอ้วนนะถ้ามันผอมๆแบบนี้มานี่
เนี่ยอัดแบบนี้แหละ นี่แหละแบบที่อัดให้มันกินให้มันอ้วน
ไหนครับคุณอา
เนี่ย กากน้ำตาล
ชะ
ผสมกับยาเนี้ย
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อหัวอาหารให้กินนะเนี่ยให้กินแต่แบบนี้ตลอดเลย
ให้กินสักกี่วันถึงจะอ้วนเนี่ย
ให้ก็กินไปเรื่อยๆอ่ะ พอมัน ดูไปถ้าว่าตัวมันขึ้นอยู่เสมอตัวที่นี่ก็ไม่ต้องให้กินเลย
อ๋อ
ปล่อยไว้เลยทีนี้ไม่ต้องกิน
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสมอตัวนะ
ตอนนี้ยังไม่เสมอตัว
ไอ้ตัวนี้ยังเห็นกระดูกอยู่เนาะ
ยังเห็นกระดูกอยู่ตัวนี้
เนี่ยผู้ชมครับตัวนี้ยังเห็นกระดูกอยู่นะ
ตอนนี้ยังเห็นกระดูกนะ
อันนี้เพิ่งมาได้10 วันเนาะ
เพิ่งมาได้10 วันเองเนี่ย
คุณอาคิดว่า สักกี่วันอีกกี่เดือนถึงจะอ้วนครับตัวนี้
ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเพราะว่ามันมามันพองกว่านี้
ผมกว่านี้อีก <laughs> วัวหุ่นดีสิ
พองกว่านี้อีก
<laughs> ตอนที่มาเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าคุณอาบอกว่าประมาณเดือนกว่าๆอ้วนแน่นอน
อ้วนแน่นอน
อ๋อ แล้วก็คลุมให้ดี
คุมให้ดี
อย่าให้มีแมลง
อย่าให้มีแมลง
ครับผมแล้วก็เอาขี้ออกตลอด
เอาขี้ออกตลอดอย่าให้มันมี เดี๋ยวมันจะมีแบบพวกแมลงพวกอะไรมันตอมอยู่ในขี้แล้วมันจะกัดอย่างเงี้ย
ครับผม แล้วคุณอาวางฟางอย่างนี้ทุกที่เลยนะ
ทุกที่เลยอย่างวางอย่างนี้
ทำไมไม่อยากทำรังอาหารหรือว่าชอบทำอย่างนี้เรื่องง่ายดี
เพราะว่าถ้า รำรังอย่างนั้นมันไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อ่า
มันจะเอา จมูกมันโกยขึ้นโกยขึ้นเดี๋ยวมันก็เหี่ยทิ้งอย่างเงี้ย
โอ้เป็นคำพูดที่ดีมากเลยครับถูกต้องครับ
<laughs> แบบนั้น ให้มันกินแบบนี้
คือถ้ามีรังอาหารเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ตกจากรังอาหารนี่มันจะไม่กินเลย
ยังไม่กินเลยแบบนั้น
ใช่แต่ถ้าวางกับพื้นแบบนี้เนาะ
เออ
มึงจะโกยไปไหนมันก็อยู่บนพื้นเหมือนเดิมเนาะ
มันก็อยู่บนพื้นเหมือนเดิมแหละมันก็ต้องกิน <laughs> มันก็ต้องกินตลอด
เออ <laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อ่าเป็นคำพูดที่ฉลาดมากเลยครับคุณอา คุณอาจบปไหนมไหน
โอ้ยไม่ได้เรียนเลย ไม่ตัวหรอกไม่ได้เรียน
แล้วประสบการณ์ทำไม ดีมากครับ
ก็เห็นไปก็เห็นเขาเลี้ยงอย่างเนี้ยก็ไปถามเขาแบบเวลาไปอบรมอะไรอย่างนี้ก็ไปถามเขาเขาก็บอกว่าเลี้ยงงัวอย่างนั้นอย่างนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันอ้วนอย่างนั้นเนี่ยอย่าให้มันเป็นโรคเป็นอะไรอย่างนี้
ครับผม สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือประสบการณ์ที่เราไปดูเขามานะ
ใช่ใช่
ครับผม แล้วก็มาประยุกต์ใช้
ใช่
อ๋อแล้ววัวของเราก็สภาพดีด้วย
ใช่
มีคนมาดูวัวเราบ้างไหม
มี
มาถามไหมว่าให้กินอะไรบ้าง
เขาก็ถามเขาว่าให้กินอะไรว่างก็บอกที่แบบพูดนี้เลยบอกว่าให้กินไปธรรมชาติอย่างนี้แหละแต่อย่าเตเสียอย่างเดียวอย่าให้มันอดน้ำอย่าให้มันแดดมันร้อนแดดมาก
อ่า <laughs> อ่า ครับผม
แต่อย่าให้มันมีขี้อยู่ใน คอกมันอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมีแมลงตอนกลางคืนก็ต้องกางมุ้งให้เขาอย่างเนี้ย
อื ม ครับผม
อย่าให้มีแมลงเข้ามาตอมมากัดอย่างเงี้ย
อืม ผมว่านี่คือสิ่งที่เราทำได้ประสบความสำเร็จเลยเนาะ
นั่นแหละ
โอ้ผมว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ทำให้คนเลี้ยงวัวมีความสุขเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเท่าไหร่นะ
<laughs> ไม่ได้ลงทุนหรอกไม่ได้ซื้ออาหารซื้ออะไรหรอก
ขาดทุนไหมเลี้ยงวัวถามจริง
แต่จะว่าขาดทุนก็ไม่ขาดทุนหรอกเพราะว่าไม่ได้ซื้ออาหารซื้ออันนี้ให้กินซื้อรำให้กินแค่ซื้อกัน
ๆ
อันเนี้ย
กากน้ำตาล
จากน้ำตาล